สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีเมนูสมุนไพรมาฝากกัน วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำไก่นึ่งสมุนไพรสำหรับวันนี้วัตถุดิบของเราก็มี ปีกไก่เต็ม ปีกไก่เนี่ยตอนที่เราซื้อมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เคล้าด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อลดกลิ่นคาว ในส่วนของสมุนไพรของเรานะคะ ก็จะมีรากผักชี กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ซอย ผิวมะกรูด ใบมะกรูด ข่า พริกจินดาสีแดง น้ำตาลทราย พริกไทยขาว ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วจะมีต้นหอมหั่นท่อน ผักชี ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราเอาซึ้งตั้งน้ำเอาไว้ก่อนเลยค่ะ แล้วเรามาเตรียมในส่วนของเครื่องสมุนไพรกันค่ะ พริกไทยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยตะไคร้ซอย ผิวมะกรูด เดี๋ยวเราจะโขลกในส่วนของสมุนไพรที่มีความแข็งก่อนนะคะ ข่าหั่นแว่น รากผักชี ตำแค่พอหยาบค่ะ ก็จะสุดท้ายก็จะเป็นหอมแดงกับกระเทียม พริกจินดาสีแดง ความเผ็ดก็ตามชอบเลยค่ะ เราจะตำแค่พอหยาบนะคะ เครื่องที่เราโขลกไว้ค่ะ นี้เราก็จะมาปรุงรสชาติ เราก็จะใส่ผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สองช้อน ซีอิ๊วขาว สองช้อน ซอสหอยนางรม สองช้อนเหมือนกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็จะใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดนึงค่ะ นี้เราก็เติมน้ำสะอาดไปนิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่งทัพพี คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน นำปีกไก่เต็มที่เราเตรียมไว้ลงไปคลุกค่ะ ใครจะใช้เป็นส่วนน่องส่วนสะโพกนะคะ ส่วนไหนก็ได้เลยค่ะของไก่ ใส่ถุงมือค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสม คลุกเคล้าเครื่องสมุนไพรค่ะ ให้ทั่วปีกไก่เลย ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยนะคะ พักไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนำไปนึ่งกันเลย ครบสิบนาทีแล้ว ซึ่งที่เราตั้งน้ำไว้ ไก่ที่เราหมักไว้เราจะใส่ลงในภาชนะนี้เลยค่ะ แล้วก็นึ่งเลยค่ะ เครื่องสมุนไพร ใบมะกรูดค่ะ ขยำขยำแล้วก็ฉีกฉีก เพิ่มความหอม ครบสามสิบนาทีแล้วเรามาดูกันค่ะ ไก่ของเราก็สุกพอดีเลย เดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยต้นหอมกับผักชีค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่นึ่งสมุนไพรก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามเป็น Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ